สวัสดีครับผู้จบกราฟจากจุดเทรดนะครับประจำวันที่ 8 มิถุนายน 2563 นะครับ สำหรับมตลาดวันนี้นะครับก็มองว่ายังขึ้นต่อได้นะครับโดยเมื่อวานทางเทคนิคนะครับจากกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ เห็นว่าดัชนีก็ขึ้นมาทำไฮเหนือกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ และ MACD ก็เดินหน้าถึงเส้นสัญญาณแดงขาขึ้นนะครับจึงคาดว่าจะขึ้นไปต่อได้นะครับโดยกลยุทธ์ก็ยังซื้อเก็งกำไรหุ้นทางขึ้นนะครับโดยให้แนวรับแถว 1418 และ 1400 จุดครับส่วนแนวต้านให้แถว 1446 และ 1459 จุดครับ โดยหุ้น 3 ตัวนี้แนะนำตัวแรกเป็นตัวของ มินนะครับ ตัวมินนะครับสัญญาณทางเทคนิคนะเมื่อวานนะครับก็ เมื่อวานทางเทคนิคก็มี MACD เข้าสู่แรงขาขึ้นนะครับแล้วก็ MACD Weekly ส่งสัญญาณซื้อนะครับแนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับจากราคาผ่านแนวต้านแถว 21.40 บาทขึ้นมานะครับพร้อมกับ MACD เข้าสู่แรงขาขึ้นนะครับและ MACD Weekly นะครับก็ส่งสัญญาณซื้อนะครับโดยขายทางกำไรแถว 23.80 และ 25.25 บาทนะครับแต่ขาดทุนระยะสั้นแถว 21.30 บาทครับสำหรับมินนะครับ ตัวที่ 2 เป็นตัวของ MTC นะครับ MTC ทางเทคนิคก็ซื้อเก็งกำไรนะครับราคาปัจจุบันนะครับจากราคาพักตัวเนี่ยเส้น EMA 10 นะครับก่อนที่ Modify Zone ที่จะส่งสัญญาณซื้อนะครับโดยขายทางกำไรแถว 61.00 บาทและ 62.75 บาทนะครับใช้จุดถอยตัดขาดทุนระยะสั้นแถว 55 บาทนะครับสำหรับ MTC นะครับตัวสุดท้ายเป็นตัวของ EA ครับ EA นะครับก็แนะนำซื้อเก็งกำไรในราคาปัจจุบันนะครับจากราคายืนเหนือเส้น EMA 200 นะครับและ MACD เดินหน้าเหนือเส้น Signal นะครับผมโดยขายทำกำไรแถว 45.75 บาทและ 47.50 บาทนะครับใช้จุดถอยตัดขาดทุนระยะสั้นแถว 41.75 บาทครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบรายงานทางด้านเทคนิคเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในการลงทุนนะครับขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ